สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน PremiumDrinks พามาที่อำเภอเมือง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา กับภารกิจงานติดตั้งระบบกรองน้ำแบบครบชุดสำหรับบ้านพักอาศัย ซึ่งลูกค้าใช้น้ำจากการประปาส่วนภูมิภาค และมีความต้องการระบบที่สามารถดูแล ทั้งคุณภาพน้ำใช้ และช่วยเสริมความมั่นใจในเรื่องสุขภาพของคนในบ้าน ลูกค้าต้องการให้วางระบบให้สมบูรณ์แบบที่สุด เราจึงออกแบบการติดตั้ง เริ่มตั้งแต่ระบบกรองน้ำใช้คุณภาพสูง ถังเก็บน้ำมาตรฐานขนาดเหมาะสม เพื่อสำรองน้ำให้เพียงพอต่อการใช้งาน รวมถึงเสริมด้วยกระบอกเฮาซิ่งขนาดใหญ่ พร้อมไส้กรอง PP สำหรับช่วยดักจับตะกอนหยาบ รายละเอียดการติดตั้งจะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันครับ สำหรับงานติดตั้งในครั้งนี้ ทีมงานได้เลือกใช้อุปกรณ์คุณภาพสูงครบชุด เพื่อให้ระบบน้ำภายในบ้านมีประสิทธิภาพ และใช้งานได้อย่างยาวนาน คือเราเลือกใช้ถังไฟเบอร์กลาสขนาด 25 ลิตรจำนวน 2 ถัง โดยถังแรกบรรจุสารกรองคาร์บอนคุณภาพสูง มีคุณสมบัติในการดูดซับกลิ่น สี คลอรีน และสารอินทรีย์ต่างๆ ที่ปนเปื้อนมากับน้ำ ช่วยปรับปรุงรสชาติ และความสะอาดของน้ำให้น่าใช้งานยิ่งขึ้น สำหรับถังที่ 2 เราเลือกใส่สารกรองเรซิน ซึ่งมีหน้าที่หลักในการลดความกระด้างในน้ำ ช่วยดักจับแคลเซียม และแมกนีเซียม ที่เป็นสาเหตุของคราบหินปูน และปัญหาตะกรันในระบบประปา พร้อมติดตั้งชุดระบบล้างย้อนด้วยเกลือ เพื่อยืดอายุการใช้งานของเรซิน ให้สามารถกรองได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้เรายังติดตั้งถังพักน้ำขนาดเหมาะสม เพื่อสำรองน้ำไว้ใช้งานอย่างสม่ำเสมอ และเสริมด้วยกระบอกเฮาซิ่งขนาด 20 นิ้ว พร้อมไส้กรอง PP แบบ 5 ไมครอน เพื่อดักจับตะกอนหยาบและสิ่งสกปรกขนาดเล็ก และเพื่อความแม่นยำในการดูแลระบบ เรายังติดตั้งเกจวัดแรงดันขนาด 150 psi เพื่อให้ลูกค้าสามารถตรวจสอบสภาพการทำงานของระบบได้ง่าย และวางแผนการบำรุงรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ทีมงานได้ทำการทดสอบระบบ ตรวจสอบแรงดันน้ำ และประสิทธิภาพการกรองอย่างละเอียด เพื่อให้มั่นใจว่าน้ำที่ได้สะอาด พร้อมใช้งานจริง ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจให้ทีมงานของเราดูแลนะครับ หากใครกำลังมองหาเครื่องกรองน้ำดื่ม ระบบกรองน้ำใช้ ตู้กดน้ำหยอดเหรียญ ระบบน้ำ RO หรือโรงงานผลิตน้ำดื่มครบวงจร สามารถติดต่อเราได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับชมผลงานและข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับระบบน้ำเพิ่มเติมนะครับ